องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินจังหวัดพิจิตร วันนี้ช่วงเช้านายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินจังหวัดพิจิตร โอกาสนี้ได้มอบใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ให้มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน ในการนี้องคมนตรีได้เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมอบแก่เจ้าหน้าที่เพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ป่วยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ สำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด เก้าสิบ เตียงให้บริการผู้ป่วยในอำเภอตะพานหินและอำเภอใกล้เคียงมีแพทย์เฉพาะทางครบ แปด สาขาหลักประกอบด้วยสูติกรรมกุมารเวชกรรมศัลยกรรมศัลยกรรมกระดูกและข้ออายุรกรรมเวชปฏิบัติครอบครัวรังสีวิทยาและเวชศาสตร์ฉุกเฉินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้ารับบริการรวม หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชในทศวรรษที่ ห้า เพื่อเป็นโรงพยาบาลต้นแบบแห่งความสุขผู้รับบริการมีความสุขบุคลากรมีความสุขส่งผลให้ผู้รับบริการมีความพึงพอใจสูงกว่าร้อยละเก้าสิบห้าต่อเนื่องเป็นเวลา เก้า ปีโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเป้าหมายพัฒนาสู่การเป็น Smart Hospital นำเทคโนโลยีมาเพิ่มศักยภาพการบริการให้สะดวกรวดเร็วลดข้อผิดพลาดให้เข้าถึงผู้รับบริการเข้าถึงข้อมูลสุขภาพของตนเองได้สะดวกรองรับการยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขจนได้รับการประเมินมาตรฐานจากโรงพยาบาลสงฆ์ระดับดีเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังวัดเทวประสาทอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรเยี่ยมชมนิทรรศการการพัฒนาชุมชนในเขตเทศบาลเมืองตะพานหินที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินให้การสนับสนุนสร้างอาชีพสร้างรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งสามารถเป็นต้นแบบแก่ชุมชนอื่นๆต่อไปได้